ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย
กราบสวัสดีกันด้วยฮะได้ข่าวมาว่าพี่ปานี่แข่งโป๊กนะฮะผมก็ <laughs> อยู่ผมกันแล้ว Fishing Watch ครับวันนี้แก้มือกันหน่อยนะ เราต้องแก้มือกันหน่อยมา ก็เต็มก็มาครึ่งหนึ่งอีกแล้ว 5,000มา เปิดกันที่เป็น10เลยเท่ๆกันไปฮะ ถึงว่าสถานเบาเนี่ยเป็น10เนี่ย โหนิ่งว่ะท่านผู้ชม โคตรมีแววอ่ะบอกเลยว่าโคตรมีแวว โคตรมีแววสุดๆไปเลยฮะ20ดิรออะไรอะค้อนอย่างเงี้ย ทอแฮมเหมือ เสลอ ฮัลโหล โอ้โห ทอแฮมเหมือเหมือจริงๆฮะ เหมือจริงๆฮะโดนไปเลยฮะดอกนี้ฮะ ทอแฮมเหมือฮะเล่นกูให้แล้วฮะ ทอแฮมเหมือเสมอทุกดอกใส่ดินี่นะ โอ้โห ไม่ค่อยศรัทธาว่ะตรงเนี้ย ไม่ค่อยมีอะไรศรัทธาเท่าไหร่80ดี ดีเยี่ยม มา80วะเอาไป มา สวยๆเพื่อน ขอสวยๆ ขอสวยๆหน่อย ว้าวว้าวของโคตรดี สุดไปเดี๋ยวรอแป๊บนะข้ามแป๊บหนึ่ง มา let's go อีกหน่อยหนึ่ง ปลาหมึกว่ะ เอาไป10ฮะเฮ้ยไม่ใช่ปลาหมึกกันนะโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชิวๆชิวๆกันไป ตัวนั้นว่าอลังการแล้วเดี๋ยวดูตัวนี้ฮะ เดี๋ยวดูตัวนี้พี่หมึก นิ่งเลย พี่หมึกนิ่งเลย พี่แกชอบนิ่งไงแต่ที่มาทีนึง <coughs> วงในให้พี่สักหน่อยได้ไหม สวยครับ อีกสักวงหนึ่งได้ไหมฮะ โอ้โห เกือบดี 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 มา โป๊ะปะโป๊ะปะกันไปเรื่อยๆ พอไหม เราจอดอยู่แค่นี้ไหม ผมว่าเราจอดกันอยู่แค่นี้ไหม มันจะดีสำหรับเราไหม ผมว่าผมจอดอยู่แค่นี้ดีกว่า เยอะแล้ว ถ้าผมไปอีกหน่อยนี่ผมว่าน่าจะตกหลุม 5 6 7 อ่ะ ประมาณ 2,000 ก็โอเค ชิวๆอะ เอาสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วกัน เอามาคืนก่อน นิดๆหน่อยๆครับผม เดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ฝากกดไลค์กดชับ ฝากกดไลค์กดชับด้วยนะฮะ บ๊ายบายฮะ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.